ทำอะไรอยู่ครับผม
เสียบของจ้ะ
เสียบของ
ใช่จ้ะวันนี้ต้องเสียบของจ้ะเพราะว่าวันนี้มีภารกิจค่ะ
มีภารกิจ
ใช่ค่ะช่วงเย็นรับงานไว้รับงานเอ็น
ภารกิจอะไรครับ โอ้โหนี่
รับงานเอ็นไว้
งานอะไรครับ
ทางผู้ใหญ่อะค่ะเขาติดต่อมาให้แบบไปเอ็นไปนั่งแดกอะ
<laughs>
รับงานพิธีกรไว้ตอนเย็นงานเลี้ยงปีใหม่งานดีปีละครั้ง
โอ้เป็นงาน MC เหรอ
ใช่ค่ะ
รอกี่ปีไปเนี่ย
ปีชนปี
มีวันเที่ยวแล้ว
วันที่27ปีที่แล้วแล้วก็27ปีนี้ 2 วันเท่านั้น รับงานเดียวต่อปีเป็นไง
อืมโอ้โห
exclusive ไหมใครที่ได้ตัวเราไปเนี่ยไม่ธรรมดาทางทีมงานโทรมาติดต่อนุชชี่พี่อยากได้น้องไปทำ MC เลยปีที่แล้วสนุกมากเลยอยากให้ไปทำ
อืม
MC อีกอะไรเงี้ยปีนี้ครบรอบ20ปีของบริษัทโหตกใจเลยบอกพี่ไม่ได้ทำนานแล้วไม่เอาดีกว่า20ปี
อืม อืม อืม
หาคนแบบสวยๆเก่งๆดีกว่าพี่มา ทำงาน MC
อืม
เขาบอกโหไม่รับจริงๆเหรอน้องอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรพี่ปฏิเสธดีกว่า
อืม
สักพักหนึ่งโทรมาใหม่
อืม
นุชชี่พี่ว่าพี่จ้างหนูมากินเหล้ากับพี่ด้วยกัน
อืม
เราก็เลยโอเคก็ได้พี่ <laughs> ทำงานก่อน จะไม่ทัน
ไปไหนครับ
ไปหมาเสร็จ
ไปมาแล้ว ทำอะไรครับ MC ทำอะไรครับ
ติดเพชร
คุณเพชร โอ้โหงานละเอียดมากเลยนะ
มันงานใหญ่งานใหญ่
งานง่าย
มองก็ไม่ค่อยเห็น <laughs> แต่ตาก็ไม่ค่อยดี สวยยังคะ
เอาว่าใส่คอนแทคแล้วเหรอ
ใส่แล้ว
MC ครับแต่งตัวเสร็จยังครับ MC
เรียบร้อยค่ะ
ว้าวสวยงาม
โอ้เพชรหลุดหมดแล้วเนี่ย
เอา
รีบถ่ายรีบถ่ายเดี๋ยวไปติด
วันนี้มาในธีมอะไรครับวัน
เขาบอก <laughs> colorful
คาร์ฟู
ใช่
โอ้ฟูไหมเนี่ย
ทุกสีเลยเดี๋ยวไม่ได้บลูสีฉันว่าฉันชนะ
<laughs> พอไหมครับวันนี้ครับงานแรกของปี
เดี๋ยว ไม่พร้อมไม่มีอะไรในหัวเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีจริงๆยังถามมาเลยว่าชื่องานเขาชื่ออะไร เขาบอกเป็นงานง่ายๆเป็นงานง่ายๆเป็นงานภายในไม่มีอะไรไม่ซีเรียส
อืม
ขนาดให้เรียกประธานบริษัทให้เรียกชื่อเล่นเลยคิดดูเอา
อืม
แบบพี่ก็จะพูดก็เปิดกล่าวงานหน่อยอะไรเงี้ยประมาณนั้น กล่าวงานให้PMพูดกับแขกแล้วก็พูดกับลูกน้องอะไรเสร็จก็ตาม step ของเรา
เอามาให้เต็มที่หลวงปู่มั่นหลวงพ่อแหวนหลวงพ่อเกี้ยวอะไรก็ต่างๆห้อยมาให้เต็มคอเลยค่ะ <laughs> ห้อยมาเลยให้เต็มที่นะคะวันนี้เรามีการจับรางวัลด้วยนะคะซึ่งรางวัลเนี่ยของเราเยอะแยะมากมาย
น้ำคลองมันตะกอนเยอะนะ
เปล่าน้ำเปล่า
สงสาร
น้ำคอ
อืม
พร้อมทำงาน
แล้วทำไงแล้วร้านหมาล่าเราทำไงเดี๋ยวมา
ไม่ต้องห่วงร้านหม่าล่าของเราเราไม่ให้ขาดรายได้แน่นอน <laughs> จ้างเลยจ้ะรออะไรเราก็จ้างเลยจ้ะ
อืม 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 อืม
วันนี้ตื่นตั้งแต่เช้านะ
อืม
เสียบของให้เสร็จ แล้วก็จ้างคนขาย <laughs> ไม่ขาดดุลรายได้ พิธีกรก็รับได้เงินเต็มๆร้านหม่าล่าก็ได้เงินโอ้โหสองต่อ
เออ วันนี้เป็นงานเลี้ยงบริษัท
ใช
นะของผมแล้วก็เอานุชี่เป็น
่
MC เออ
นี่ถ้าไม่เป็นบริษัทที่ฉันนี่คือไม่รับเลยนะ
อืมเราอยู่บริษัทเดียว
ใช่รับอยู่บริษัทเดียวเพราะว่าเขาอ่ะ ไม่ได้แบบว่าต้องการพิธีกรจ๋า
อืม
ต้องการคนมากินเหล้า
ทำ
ขออนุญาตเปิดตัวเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับนะคะเสียงปรบมืออันกึกก้องด้วยนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะวันนี้นะคะเราสองคนนะคะรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในค่ำคืนนี้ค่ะก่อนอื่นค่ะขอต้อนรับสมาชิกนะคะพี่ๆชาวอีสมอทุกท่านค่ะเข้าสู่งานในวันนี้ค่ะวันนี้นะคะงานของเรานะคะครบรอบ1ปีแล้วนะคะที่เราได้มารวมตัวกันนะคะก็ถือว่าปีนี้นะคะเป็นปีที่ยิ่งใหญ่เลยนะคะก็ถือว่าครบรอบ
ครับผม ครับ ยิ่งใหญ่มาก
20 ปีนะคะของทางอีสมอของเรา
โอ้โห
ว้าวหลายท่านก็แต่งตัวกันมาหลากสีสัน
ฮะ
หลากหน้าหลากตากันเลยทีเดียวเทเลทับบี้ก็มานะแก๊งเทเลทับบี้อยู่ไหนคะขอเสียงหน่อยแล้ว
อ่า
มีอยู่4คนนะคะเริ่มแอดแล้วเนาะ
ครับชื่อโซดานะครับจากสาขาเอ็นครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
น้องโซดาของเรานะอันที่เป็นดีเจเปิดแผ่นไหมคะน้องโซดาตืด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 
ฮะ แต่
เอาพอแล้วเนาะเราต้องเป็นตัวเองเต็มที่ <laughs> นะน้องโซดาทำมากี่ปีแล้วคะ
อ่าปี ได้ปีหนึ่งแล้วครับ
ตัวตึงโคราชนะคะมาแล้ว
ไปค่ะ
โอ้โห ไอ้หนูเอ้ย พร้อมบวกมาก
Marketing ค่ะ
ค่ะ <laughs> ไปคนขี้อายนะคะไป marketing นะคะทำงานครบ1 ปีหรือยังคะ
ครบแล้วจ้า
ครบแล้วจ้านะคะ ให้รู้ว่าเป็นลิงตัวเองไม่ทำให้เห็นไงว่าเป็นลิงไงคะตัวเองก็จะเป่าไม่ได้ พี่หมวยนะพี่หมวยคะ ทำไมเราถึงเป่ายิ่งฉุบไม่ชนะใครเลยคะ เหตุผลอะไรเอ่ย พยายามแล้ว เราแสดงสัญลักษณ์ชัดไหมคะ ชัดมากแต่ก็ไม่เคยชนะใครเลย
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้แผนกจัดซื้อครับผมนะฮะ
ได้ค่ะ
จบไปกี่ขั้นตอนแล้วครับงานนะ
ขั้นตอนแค่ขั้นตอนแบบงานฉันก็มั่วมากเลย ไม่มันหลายแบบหลาย step นิดนึง มันมีเทคนิคเยอะมันมี sound แบบค่อนข้าง
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเราเอาแต่นอนร้องไห้
แบบเยอะไง ก็เลยอาจจะแบบว่าพอมี
มันทุกคนมันดังเสียใจ
sound มีแบบว่าเอฟเฟกต์เยอะมันก็เลยแบบ
แค่ได้เติมน้ำตาแต่มันไม่ได้มาไทยคอมันเลยแห้ง
อาจจะแบบพลาดจังหวะอะไรเงี้ยพิธีกรก็
อยากดื่มสักแก้วให้รู้ว่าเคยสนใจ
สามสี่แก้วแล้ว
ขออีกสักแก้วฉันแล้วจะเริ่มต้นใหม่ เอาใหม่ เอาเขาใหญ่จริงๆ เพราะว่า
ไปขึ้นไปบนเวทีเลย รับไม้ต่อแล้ว
ไม่ได้เจ้าชู้แล้วก็ไม่ได้หลายใจ แต่พวกใครเสียมาว่าผู้ชายในความไม่รู้ไม่ได้เจ้าชู้ในสันดานแต่เพราะชาวบ้าน
ไม่ได้ไม่ได้
มันน่า กิน พิธีกรคะ
ไปขึ้นไปเลย
อันนี้แก้วที่เท่าไหร่แล้ว
แก้วแรกแก้วเดียว
แก้วแรก เติมหลายครั้งแล้ว
เติม 20 กว่ารอบแล้ว 6 นะครับ
โซดา60จ้ะ สาวต้องง่อยละคอยอ้ายเฮ้ต้องง่อยละคอยอ้ายต้องง่อยละคอยอ้ายเต้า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 
เต่าง่อย เต่าง่อย เต่าง่อยเต่าเต่าเต่าง่อยไม่มีเสื่อมคลายมาลายพ่อทอนสามแท่งเลือกคนไหนลูก เอาคนนี้
คนไหนสวยสุดคะลูกคะอ้าว
ขอบคุณค่ะ
เลือกคนสวยคนไหนสวยสุดคะ เก่งมากเลยลูก
พิธีกรเราหมดแล้วนะคะขอเครื่องดื่มเพิ่มด้วย
นี่ไงมาเป็นเป๊ก เชียงชุนเหรอคะ
ใส่มาจ้ะ อันว่าเฟซแสงสีเบอร์
แป๊บเดียวมีลูกแล้วน่ะ
เป็น
ประกาศนะครับผมนะขอแรงช่วยมาเก็บ ทีวีกับขา
จริงๆฉันก็ไม่ได้โกรธนะยังไม่ลืมเธอแต่ไม่เอาหรอกแต่ว่าแกใจไม่เอาแล้วเกรงใจ ไม่เอาแล้วเกรงใจ ไม่เอาแล้วเกรงใจ ไม่เอา